สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automated Income นะครับซึ่งจะเป็นระบบที่ generate เงินแบบอัตโนมัตินะครับรายเดือนให้พี่น้องนะครับระบบนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับไม่ซ้ำกับอดีตที่ผ่านมานะครับในอดีตนะครับสิ่งที่เรา ตรึงอยู่ในความคิดอยู่ตลอดก็คือเราต้องไปทำงานเท่านั้นนะครับแล้วจะต้องไปทำงานตอนเช้ากับตอนเย็นถึงจะได้เงินเดือนออกมานะครับและนี่ก็คือพนักงานประจำที่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอย่างนั้นนะครับและในอดีตนะครับเราถูกออกแบบมานะครับให้เข้าไป รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น sector ใด sector หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆที่เข้าไป รับงานนะครับทำงานนะครับเป็นลูกจ้างใน area นั้นๆนะครับและสิ่งที่ถูกหล่อหลอมมาก็คือเราต้องทำงานเช้าเลิกงานเย็นหยุดเสาร์อาทิตย์หรือบางบริษัทอาจจะวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ ถึงจะได้หยุดนะครับหรือบางคนทำงานเป็นกะนะครับตอนกลางวันกลางคืนสลับกันไปนะครับและพฤติกรรมนี้นะครับกระบวนการนี้นะครับถูกหล่อหลอมและก็ฝึกคนนะครับเข้าสู่กระบวนการอุตสาหกรรมอย่างเป็นระบบนะครับ ดังนั้นนะครับกรอบความคิดเดิมนะครับจะถูกตีกรอบให้เรานะครับ ทำตามแพทเทิร์นนั้นมาโดยตลอดนะครับและสิ่งที่ เราเรียนมานะครับก็ถูกเซิร์ฟนะครับรองรับเข้าไปในหน่วยอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปมากก็คือระบบการเชื่อมต่อโครงข่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต นะครับพี่น้องจะเห็นว่าสมาร์ทโฟนนะครับสามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างตอนนี้นะครับและมีบทบาทมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินนะครับการถอนเงินการฝากเงินเห็นไหมครับการทำธุรกรรมทางการเงินพี่น้องสามารถทำได้ง่ายมากขึ้นเมื่อก่อนต้องไปทำไมครับที่แบงก์ไปถอนเขียนใบถูกไหมครับถอนหรือฝากนะครับหรือทำธุรกรรมต่างๆครับตอนนี้นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นกำลังจะเปลี่ยนนะครับ เทคโนโลยีของบล็อกเชนนะครับเข้ามาเพราะฉะนั้นการสื่อสารจะรวดเร็วมากๆนะครับ ซึ่งต่างจากในอดีตนะครับที่เราจำเป็นจะต้องใช้ระบบนะครับ ที่เป็นแมนนวลนะครับเข้ามามากนะครับทำให้เสียเวลา สิ่งที่กำลังตามมาหลังจากนี้นะครับมันจะเป็นการลดต้นทุนอย่างมากนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ณจุดนั้นนะครับ computer จะเข้ามาแล้วก็เชื่อมต่อระบบโครงข่ายต่างๆและทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากกว่ารวดเร็วมากกว่าแบบที่เราคาดไม่ถึงว่ามันจะสามารถมีศักยภาพวิเคราะห์คิดได้เร็วขนาดนั้น สิ่งนี้กำลังจะเกิดและเกิดอย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับพี่น้องนะครับจำเป็นจะต้องมีองค์ความรู้ปรับเปลี่ยนตัวเองสิ่งที่ผมกำลังจะถ่ายทอดต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาก่อนนั่นก็หมายความว่าระบบจะถูก สร้างขึ้นมาประกอบขึ้นมาแล้ว generate เม็ดเงินออกมาในระบบออนไลน์แบบอัตโนมัติ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเราดึงเทคโนโลยีจากต่างประเทศที่เขาสำเร็จแล้วนะครับ ในสหรัฐอเมริกาที่มีคนสำเร็จแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น block pattern นะครับเราจะเดินตาม step นั้นที่เขาสำเร็จแล้วนะครับเทคโนโลยีถูกรองรับไว้แล้วและหลังจากนั้นนะครับมันจะก้าวเร็ว speed เร็วมากยิ่งขึ้น แบบที่เราคาดไม่ถึงว่ามันจะนำเราไปถึงตรงจุดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าหากเราปฏิเสธ แล้วเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง หากเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง สักวันหนึ่งสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีจะบีบให้เราตัดสินใจเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงของพี่วิ่งน้องในรอบที่ถูกบีบให้เปลี่ยนแปลงนะครับ จะ สร้างความยุ่งยากนะครับและสร้างความกดดันมีปัญหามากๆนะครับดังนั้นนะครับเราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่บัดนี้นะครับเพื่อรับกับเทคโนโลยียุคใหม่ที่กำลังจะเข้ามา และมันกำลังจะก่อตัวรุนแรงมากยิ่งขึ้น หลายๆคนนะครับยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ระบบ คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตหรือมือถือนะครับแต่ว่าเราจำเป็นต้องฝึกครับ จะเห็นว่าพี่น้องหลายคนนะครับใช้สื่อไลน์ในการที่จะสื่อสารมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับนั่นก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถสื่อสารในกลุ่มเพื่อนๆเราได้รวดเร็วมากขึ้นทั้งสื่อวิดีโอ ข้อความ และการสื่อสารโทรศัพท์ เห็นไหมครับว่าต้นทุนทุกอย่างลดลง และนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับสิ่งที่พี่น้องจะประกอบต่อไปนี้เป็นเครื่องจักรที่ สามารถผลิตเงินนะครับให้พี่น้อง แบบ auto เข้าบัญชีเข้ากระเป๋าแบบ auto ซึ่งตรงนี้ไม่เคยเกิดมาก่อนนะครับ mindset ของเราจะ ถ้าคนที่ยังไม่เปิด mindset นะครับจะบล็อกทันทีว่า เขาก็ อยู่ในโลกเก่า ในโลกเดิมมันก็โอเคแล้วนะครับมันควรจะทำแค่รับเงินไปต่อเดือนศักยภาพมีแค่นั้นนะครับแต่บางคนนะครับเขาสามารถที่จะเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆการเปิดรับนี้จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล และสิ่งที่จะติดตามมาก็คือรายได้ของเขาจะทะยานขึ้นอย่างประหลาดใจ สิ่งนี้จะทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยในอนาคตที่กำลังจะผันผวนอย่างรุนแรงต่อไปนี้นะครับพี่พี่น้องหลายท่านนะครับที่ยังอยู่ในภาวะปัจจุบันหรือยังติดยึดกับอดีตอยู่ให้สลัดภาพเดิมๆนะครับแล้วลืมภาพเดิมๆไปรับข้อมูลใหม่ๆเหมือนกับลงระบบปฏิบัติการใหม่ใน computer นะครับเพื่อรับโปรแกรมใหม่ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นการหาเงินในโลกอนาคตจะไม่ติดอยู่กับการทำงานรายเดือนอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่จะ set up ระบบนี้นะครับจะทำให้เงินนะครับวิ่งไหลเข้ามา ดังนั้นระบบนี้นะครับหากผมจะให้พี่น้องนะครับเห็นภาพนะครับมันก็คือ system หนึ่งนะครับที่สามารถนะครับจะไปเชื่อมต่อกับ transaction ต่างๆในระบบโลกนะครับที่มี Product สินค้าบริการต่างๆไม่ว่าจะที่ใดก็แล้วแต่ หากเรารู้เรามีองค์ความรู้ในการเซตระบบ System นี้เราสามารถไป plug in กับสินค้า Product ทั่วโลกอะไรก็ได้ และสิ่งนี้มันจะดูดเม็ดเงินให้พี่น้องอย่างน่าประหลาดใจนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะถ่ายทอดให้พี่น้องคนไทยนะครับทุกท่านนะครับได้มีเครื่องมือตัวนี้ทัดเทียมเท่าทันกับต่างประเทศและสามารถมีศักยภาพในการที่จะก้าวข้ามวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางด้านการเงิน ทางด้าน เศรษฐกิจนะครับพี่น้องจะก้าวข้ามมันไปอย่าง ไม่มีปัญหานะครับ หลักการนะครับพี่น้องดู concept นี้นะครับผมอาจจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ จะมีคนนะครับที่กำลังหาอะไรสักอย่าง ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือ computer นะครับดังนั้นนะครับเขาต้องการหาความต้องการสิ่งนั้น ผ่านระบบ computer นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเราต้องทำไมครับขับรถแล้วไปเดินหาแล้วก็ต้องไปหา สิ่งที่ต้องการนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องสามารถที่จะหาผ่านสื่อออนไลน์นะครับอินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆนะครับเข้าไปหาสินค้าบริการหรือความต้องการทุกอย่างที่อยู่ในนั้นนะครับและตอนนี้กำลังย่อลงมือถือนะครับเมื่อคนคนนี้นะครับ หาสิ่งที่เขาต้องการนะครับ และสิ่งที่เขาต้องการนั้นเนี่ยนะครับ คนหมู่มาก นั่นหมายความว่าทุกคนต้องการเหมือนกัน ผลลัพธ์คือสินค้าและบริการนั้นมีความต้องการสูงในตลาด เมื่อมีความต้องการสูงในตลาดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ transaction ที่วิ่งเม็ดเงินที่วิ่งจะสูงมาก กระแสเงินตรงนี้นะครับจะสูงมากๆนะครับดังนั้นนะครับเครื่องยนต์ที่เราจะเซตต่อไปนี้นะครับเราจะไปวางตรงกลางระหว่างกระแสเงินที่เคลื่อนตัว แล้วก็ตัดเงินออกมาเข้าสู่กระเป๋าของพี่พี่น้องในโลกอนาคต สิ่งนี้ยังไม่มีใครเคย คิดและทำและทำอย่างเป็นรูปธรรมสิ่งนี้เรากำลังจะส่งผ่านเทคโนโลยีที่สุดยอดนี้ให้พี่พี่น้องนะครับและ สิ่งนี้เราต้อง เข้าใจเรียนรู้ ว่ามันควบคุมยังไง และทำยังไง และนี่ก็คือเป็นสุดยอดที่เรา สามารถจะทำเงินผ่านระบบออนไลน์อย่างไม่ยากนัก พี่น้องสามารถที่จะเข้ามานะครับในระบบ Automate Income ของเรานะครับแล้วก็เข้ามาเรียนรู้รายละเอียดนะครับและเราจะมีเป็นขั้นเป็นตอนว่าเซตระบบยังไง ทำยังไงเชื่อมต่อยังไงให้เงินไหลเข้ามาเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับเข้ามาสู่กระเป๋าของเราเป็นรายเดือนเป็นรายวัน เชื่อมต่อกับ Product สินค้าทั่วโลกอะไรก็ได้เกมนี้เราคุมเกมในระบบของเรา เราไม่เอาจมูกของเราไปผูกอยู่กับค่ายใดค่ายหนึ่ง แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่ง แต่นี่คือระบบของเราเป็น asset ของเราเราควบคุมระบบต่างๆครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องยกระดับตัวเราขึ้นอีกระดับหนึ่ง ในการที่จะ ทำเงินผ่านระบบ ออนไลน์ และพี่น้องก็จะใช้ทรัพยากรคือบุคลากรที่จะเข้าไป เอาเงินตรงนี้นะครับเพียงไม่กี่คนอาจจะเป็นแค่พี่น้องเพียงคนเดียวก็ได้และพี่น้องจะต้องมีความรู้เข้าไปจับเม็ดเงินนั้นนะครับและนำเม็ดเงินนั้นนะครับไปใช้บริหารจัดการ management นะครับเพื่อที่จะให้เจริญงอกงามขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้นะครับผมพิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับก็ต้องกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับและพี่น้องศึกษารายละเอียดระบบหลังจากนี้นะครับ จะทำให้พี่น้องเปลี่ยนชีวิตไปเป็นคนละคนนะครับ ครับผมต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms.
This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.